ในวันนี้ผมจะมาทำให้เลเวลของผมถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ สักที ถ้าพร้อมแล้วก็ชมกันเลย ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับช่อง เดอะแก๊งสายฮา channel ด้วยนะครับ พาฉันไปโลกสามหน่อยสิ นี่มัน โลกที่สามโลกที่ผมเคยมาแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งพันเอ้ยสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับแล้วเราต้องไปฟาร์มที่เกาะเออเกาะอะไรวะนะ มันห่างออกไปเกาะไอ้นี่ ซีอะไรสักอย่าง ไปนำทางไปเลย อี พี ที่แล้วผมได้เอาหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกไปลงดันพระ แต่จริงๆแล้วผมจะต้องฟาร์ม mastery หมัดของซาโบ ให้ถึง สี่ร้อย นะครับ เพื่อเราจะได้ไปทำหมัดมังกร วี สอง นะครับผม เราถึงแล้วเกาะขนมหวาน และภารกิจในวันนี้ของเราก็คือ ผมจะต้องฟาร์มเลเวลให้ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย quest แรก ลุยเลย ตอนนี้ผมเลเวล เพิ่มมาแค่นิดหน่อย คือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ งั้นเราก็ต้องฟาร์มต่อครับ เป้าหมายในวันนี้คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเหมือนเดิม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  ผมก็เปลี่ยนแบบใช้เป็นผลพระตื่นแทนนะครับ แทนผลพระหลับเด้อพี่น้อง ฟาร์มต่อเลย ครับในตอนนี้ผมเลเวล สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง เหลืออีกเพียงแค่แปดเลเวลเราก็จะเลเวล สองร้อย เอ้ย สองพันสามร้อยนะครับ ไป ฟาร์มกันอีกยาวๆ อีกตัวเดียว สองพันสามร้อย yes สองพันสามร้อยทุกคน เหลืออีก เท่าไหร่เหลืออีก สองร้อยห้าสิบเลเวล นะครับผม
นี่ผมก็เลเวล สองพันสี่ร้อย ยี่สิบหก นะครับ เราเหลืออีกประมาณแค่กี่เลเวลนะ ขอนับก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเลเวล เราก็จะเลเวลตันแล้วครับทุกคนนี่ เราใช้วิธีการ ทำบั๊กหมัดใหญ่นะครับ ใน Blox Fruits นะนี่ โดยการเราต้องเปลี่ยนเป็นพลพระตื่นเราก็รีบกด กลับล่างแล้วก็รีบเปลี่ยนหมัดปุ๊บ ว้า ผมขอตัวไปฟาร์มให้เสร็จสับก่อนนะครับผมลุยเลย ตอนนี้ผมอยู่ โลกที่สามไม่ใช่ ผมอยู่เกาะท้ายของโลกที่สามนะครับ ก็คือเกาะอะไรสักอย่างนี่แหละ มาครับ เรามาฟาร์มหนึ่งร้อยเลเวลสุดท้ายกันเถอะ ลุยเลย พูดแล้วมันท้อเนาะ แต่เราก็ต้องสู้ต่อไป
ผมก็เลเวล สองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ เหลืออีก สามสิบเอ็ด เอ้ย ไม่ใช่ เหลืออีก ถูกแล้ว เฮ้ย เหลืออีกยี่สิบสี่เลเวลนะครับ เราก็จะครบแล้ว เลเวลตัน ลุยเลย
ก็เลเวล สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ เมื่อเลเวลตันผมจะไม่ผลภัยต่อไป ผมจะใช้ผลบริษัทนะครับ กดกินเลย ไม่ลังเลทุกคน กินเลยครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ ทุกคน